ไหนมาสบายดีป่ะลุงลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง เกาะกูไปไหนนะ
สบายดีสู้ผู้สู้คนสู้หมองสู้บอน พ่อแม่สบายดี
สบายดีปานใดได้ลอยวะ กินกับแจ่ว
เว้ยจะต้อง
ใครกี่เขากระจายร้อยนะ มาลูก
หมอนมอนพีดีตีมาใส่เฮา
สบายดีพี่น้อง ขี้กระปุก อันกำลังเก็บอัน แกะออกแต่ข้าวตกแตก ข้าวตกแตก
ลอย
ลุกมาลูกลุกมา
นั่งดีๆนั่งดี
นั่งดีๆนะลูก
เดี๋ยวจริงเร็วได้ยังมาฝากข่อย
บอกประดาเนี่ย
สบายดีบ่ลุงเนาะ
ยังแม่ยัง
ยับเข่าอีเน่
มองลุงยาว
ยับเขาเนี่ย
รถกระโหมมันอะไร
เดี๋ยวขอเอารถกระโหมนะเอารถกระโหมก่อนปลาลุงเอ้ย หนูหน่อยรถมา
โอเคแน่จะไปขี่
หนูหน่อยไป ได้ข่าวยังหน่อย
บอกก่อนเนี่ย
กิน กับ
ไปยัง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ไปยังอีก
แล้วก็
นั่งในลูก
สบายดีพี่น้องคุณปุ้ม
ให้หมูด้วย
มือตื้ออีกกล้องมาก็
จักเป็นอะไรเนาะมืดกล้องคืออยากมืดพี่น้อง กล้องข่อยคือเป็นอย่างซี่
อากาศมันมืด
เออแมนอยู่
มันจะมืดขึ้น
บรรยากาศก็คือ
ฝนจะตกอีกได้บ่นี่นะ
พี่น้องเอ้ยสงสัยฝนสิมาเอ้า
วันนี้น้องมินนี่จะมานอนบ้านปลาลัง
เย่
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอเคป่ะ
บ้านนาหอยปัง
ลูกเอาดีๆ ไหน
โอ้ยใส่ทงตีนอีกแล้ว
ลูกบอกให้มาเอารถกับโฮม
เข้าแล้ว
แกก็ดีนอนใช่จะนอนยังจับนอน
อ๋อ
เอาเลย
ปลูกเอา
ไผ เขาจะมาขายบ่ลูก
อืม
ลุกมาลุกมาลุกมา ออกก็พอกัน เนี่ยพี่น้อง
นอนก็ซื้อไปเลย
ลูกสาวได้แมงจิรี
ไปนอนอยู่ตูบท่า
อยากขี่รถมาปลาน่ะ
โอ้ยสิไปบุญ
แล้วก็เนี่ยหัวน่ะ น่ะ น่ะ
แต่หัวฉันแต่ว่า
ไปสิหายคือตูเนี่ยลบก็หาย อยากเข้าไปหาปลาเนี่ย
เจ้าน้องปีนว้า
ดิตีนมันก็ดีบ่
ว้าขึ้นมานี่มันนี่นะนี่
เจ้าอะไรเต้บ่เลย
มันก็คัดแต่ว่า
ฮะ เป็นวัดแต่เพิ่งมาได้นะ
ถ้า
ฮะ
กับเสียงมือมือเช้าอันนี้
โอ้ ย
มาพี่มานั่งนี่
ไปนางขายดี
โอ้ย
ลอย
เดี๋ยวเร็ว
ไปไว้ใครอยากไปบุญลงพือนะ
ความไม่
อาบน้ำสาหัวก่อนแล้วจะไปก็ได้
เออไปแอบพอได้อาบน้ำซาหัวให้ลูก
โอเค
หัวย่องย่อง
ไปหาหน้าแม่คอย
เลี้
พอแล้วสิอาบให้ นะ
ใช่เขาเลยตีใช่คอย7-8 เดือนของกำเงยได้เลย
จะไปเผาหอย
เออเมียนสิเป็นนางเผา
ย่าน
เผาไก่เลย
ย่านแม่ติ้งกับพ่อซินเมื่อปลา
บ่ได้นางเผาเฮียงคอย
โอ้ยเหม็นด่าไปแล้ว คืนนี้โมอาบน้ำก็ระบาโม
เออพ่อเอาให้ว่าคืนนี่
บ่
อะไร เออโหเก่งแท้ อันนี้พ่อแล้วสิไปอาบให้บัดนี้สาหัวอีก
สาหัวดี
สาหัวอีกจะไปบุญเนาะ บุญนะลูกเพ้อนะมื้อนี้ ขี่สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์มาหลายมื้อ
ห้างค้าเขาก็เลี้ยงไรซ่าอยู่
เห็นบ่
ของที่แรกว่าหมอลำเรื่องสิมาเนาะ
ไพ่ว่าหันขาเห็น
กับปักเลิกแล้ว
ปักเลิกนะเขาจะประกาศ
โอ้ยเขาว่าเอา
บ่
มา
เพราะว่าสิมีหมอลำเรื่องเราอะต้องขอโทษขออภัยน้ำอันห้างค้าห้างขายหลายๆเด้อเราอะเพราะว่าสิมีหมอลำเรื่องเขาจะมันจะมาลังมา ไม่แล้วไปบ่มีจะมีคือว่ามีแนวงานอยู่ตัวมันเรียน
แล้วก็ลำวง
มีลำวงเลยคือว่า
จ้างหัว
ทงเท่าไรลูกอันนี้นะ
ได้เขาว่าเบาเครื่องมาบอก
10,000บ่ แมงพี่นายน้อยพี่น้อง 10,000 กีบหนูน้อยป่ะ อันนั้นพี่ลูกเอาไปเดี๋ยวจะไปอาบน้ำด้วย ไปเยอะ เออใครไม่ทิ้งอะไรก็ได้
โอ้โห
เจ้าสิไปเยอะ เจ้าสิไปเยอะ
หมดดีเลย
คือกัน
นี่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 ไปกระโดดเอาถอดออกเลย
อยากใส่แล้วก็อยากใส่นี่นะออกก็อยากเอา แพงแพงบุกของเล็กน้อยหา
อืม
เด้งผัดอุ่น
อุ่นบ่ล่ะ
ใส่เท่าไรคู่รุ่นนี่นะ
ใส่แบบนี้ มา
เราจะมือชื่อ
ฮะ
ตัวหนังไหนกูฉี่กัด
เราซื้อ
ตัวไหนอิชิกัดนะ
ก็บอก
กุซี่กุเซอร์
ที่ยังก็ไม่ได้ยินกูฉี่กัดนะ
คือบ่เห็นงานนำ
จะชี้อย่างแล้ว
ที่เขียวบ่
แบบนั้นก็ซื้อให้เดี๋ยวก็ให้มากับ
เจ้าบ่คิดฮอดก็บ่คือบ่มานอนนำข่อยลูก
บ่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 แม่ว่าชอบกินฮอดพ่อฮอดแม่ไปแล้ว กินฮอด
บัดนี้สิแนวนี้ได ข่อยสิไปกรุงเทพกับแม่บางอ่อน
เอาละสิเอาน้องใหม่แล้ว
โอเคเยอะ
อืม
ข่อยสิไปกรุงเทพได้เขาเจ้าบ่มาอยู่นำข่อยให้ เนาะปลาลุงเนาะ ข่อยก็สิให้เจ้าอยู่นำแม่ติ้งนำพ่อสินนำลุงฮีบ <laughs> ไผสิไปปลาลูก เจ้าก็ต้องมาอยู่นำข่อยเด้
ย่านเข้าไปจะเขามาเผาเขาสิ
อืม เนาะ
นั่นแต่ว่า
โอเคเนาะ FC หลายคนหลายคนก็ถามอยู่เนาะว่า เป็นหยังคือบ่เอาลูกสาวมาอยู่นำว่าซั่นบ่ลูกเจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่มาอยู่นำข่อย
บอกปลาลุงไง
บอกว่าลุงอยู่ลูก
แม่มึงอ่อนว่าดำหน้าจะสิเอา อยู่ไผ
ฮะ ว่าแนวใดเกาะ
ให้มาอยู่นำ
อืม
แม่บังออนว่าแนวใด
มันจืดดิ
แล้วจื่อคำนั้น
เขาว่าเอาอะไรเนาะ
อะไร
เมื่อน่ะเด้
คอยคือลืมว่ะ
วะ อะไรแม่บังออนเพิ่นว่าแนวใดเกาะ ดำนา
ดำหน้าจังสิให้ มานอน
อยากให้เจ้ามาอยู่นำ บ่
นำ
ดำนาจังให้เจ้ามานอนนำเจ้าเลยจื้อ
มันดำหน้าแม่ติ้งไหล้
โอ โอเคพี่น้องเนาะ FC ทุกผู้ทุกคนที่อยากรู้กันเนาะ คำนี่แหละพี่น้องเนาะ
ดำหน้า
สาเหตุที่ว่าหนูน้อยบ่มาอยู่นำบ่มาน่ะก็คือว่า เพิ่นจื้อแม่เพิ่นบอกว่าดำนาจังมานอนนำแม่เด้อจังมาอยู่นำแม่
ดำหน้าแม่ติ้งมาอยู่น้ำว่าอยากดำหน้า
ดำนาแม่ติ้งให้แม่ติ้งยากจังมาอยู่นำแม่เด้อว่าซั่นเพิ่นเลยจื้อเอาคำนั้น
มันสิมา
จื้อแหละคำนั่นนะจื้อคัก
ไปนั่งที่ก็
บัดดำหน้าบัด
บัด
โอ้ย
เข้าดำหน้าจักสิว่าแนวใดอีกแล้ว
บัด
สิแก้ไว้ในใดบ่
เจ้าสิแกะเอาอย่างนั้น
บัดแม่ติ้งดำนาจักสิแก้ว่าจังไดพี่น้องถ้าพังเบิ่งนำกันเนาะ เพิ่นสิว่าแนวใดบัดนี้ <laughs> เกี่ยวเขาบ่
เกี่ยวกับแล้วมาเลย
โอ้โห เพราะว่าเกี่ยวเขาแล้วบ่มาหวยเฮาก็เตรียมของไปกรุงเทพแล้ว
ขึ้นมาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
สองคนเฮา แม่นแหละ
ลากไปโลดแล้ว
มาเฮาก็บ่บอกแล้ว
รอหยังลูกบ่อยู่นำ
เฮาก็สิไปกรุงเทพแล้ว
ก็ได้ไปไม่ถูก
เพิ่นมาเพิ่นก็พ้อแต่ย่าเพิ่นเลยอยู่เฮือน
เจ้าก็มาอยู่นำเขา
เจ้าบ่มาอยู่นำเด้
เขาก็อยู่นี่แล้วบ่
ไปป๊า
มีลูกกับลูกบ่อยู่นำ
ด โอ้คนน้อยจะได้มาอาบน้ำแล้วลูก เนาะ
มันนี่เขาเนาะ
อาหนูน้อย
เออ
เขาขาวของน้ำนะ
ข้าวตอกแตก
เราไปบุญ
จักจานแม่นสิได้หลายแท้
เออแม่จะพาไปไป ว่าป้าลุงว่าทำไมป้าลุงฝาก
เจ้าคือบ่เลือกเครื่องยา
จานบาท
เบิ่งซ่องน้องมินี่เด้อ
จานหนึ่งกับ2 บาท
หันมา
บาลูมาเบิ่งเธอนี่นะเด้อ
หันดีๆบีบใส่กบ
หันหน้ามาลูก
เออเฮ็ด
บาลู
ฝากเบิ่งช่องน้องมินี่แหน่เด้อ
บาเบิ่งช่องน้องมินี่นะเด้อ
ตอนนี้กำลังวิกฤต
วิกฤตหนักพี่น้องเนาะช่วงนี้โอ้ยจักสิว่าจังได
ค่าปุ๋ยกันบ่มีว่ะ
<laughs>
เฮ็ดนาก็จะคือจังใดเนาะ
ลูกมันผัด
น้ำมันก็แพง
บ่ซื้อป้าซื้อก็อย่างเราสู้น้ำมัน
ปุ๋ยก็แพง
แต่น้ำมันลงก็โอ้ยยามใดมันสิลงเด้ว่ะ
เฮ็ดจังได สิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิได้กินข้าว
พอดีบ่ได้เฮ็ดนา ถ้าน้ำมันลงนะ
เดี๋ยวไปปักช่องหางบ่เอาดีใจไป
อ้ายลูกข่อยคือบ่มัดผมลูกจะน่ะไปสร้างหัวจังมัดเนาะ ไอ้บุญมันต้องพื้นได้ย่ายังเจ้าก็มันต้องพื้นนะ
ไม่ใช่
ฮะ
หญ้าแตง
สิใส่ซาเล้ง ขี่ซาเล้งไปบ่
หญ้าคา หญ้าแตง
จักสิเป็นทางแนวใด
หึ
ทางป่าหรือทางบ่เป็นป่า
โอ้ย ก็ไปทางเป็นแปนไปแล้ว ไปทางป่าบ่ได้แล้ว ซาเล้งมันคาต้นไม้ ดึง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 ไปแล้ว
นี่บ่ชวนเลยแคทดอกไอ้แคทเมือ
เขาบอกว่าแคท
ไอ้แคทเมือบ้านพวก
น้องคือเด้อ
ว่าสิโทรบอกไอ้ไข่มาเอาหญ้าไปปลูกอยู่ ฝนตกแหละ ไอ้ไข่ว่าบ่มาเอา ก็บ่เห็นมาเอาเทื่อ
เอาไปมา มันฝนตก
ย่านว่ามาเอาเลย ย่านบ่กล้า คนบ่คนแฮงบุยๆ ใบๆ ซ้ำเนาะ
บุยๆ ตอนจักใคร
<laughs> หนูน้อย โอเค ได้มื้อนี้เนาะ มาแต่บุญแล้วก็มาแวะนอนนำพ่อจักคืนหนึ่ง โอเคเนาะ สิมาส่งนะ มื้ออื่นเช้ามาก็ได้ แม่ติ้งเราบ่ไปไสดอก
เนาะ
เนาะ เอา คือมืดแต่พี่น้องเนาะ กล้องเฮาก็สิมืดในจักหน่อยพี่น้องเนาะ
กินหลายหลาย กินหลาย เปิ้นสามหน่วยก็มี
อะไร แล้วกินสามหน่วยบ่
แอปเปิ้ลไม่ใช่
แมวมันบ่
แมวกินหมากแอปเปิ้ลสามหน่วยของเจ้าน่ะ
อะไร เจ้าบ่ได้ไปหาเห็ดว่าซั่นนะ
บ่ได้ไป
ไปกินปั่นนะ
บ่กินปั่นนะ
โดย เจ้าก็ลงป่านซอยเพิ่นกินอยู่ โอ้ ไปดูแท้ คะน้าข่อยก็ขาดหลายป่องอยู่ลูก บ่มา บ่มาป่านซอยบ่ได้บ่
มา
บ่ได้ คะน้าข่อยมันเกี่ยวหลายคันเลยได
คะน้าขาดหมดอันอัดเบิดเลย มีแต่แถม แถมมือก็ลางมื้อก็ได้คันสองคัน
เดี๋ยวข้อยสิยุฝุ่นลงใส่นาเนี่ย เจ้าสิยุใส่ข่อยอยู่บ่นี่
ว่าสิเฮ็ดให้แล้วได้หมด
ว่าสิเอาเมาให้แล้วนี่ ฝุ่นก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
เรียกจนยอมเมื่อย รถที่บ่แฮงจะเอาไปได้เทื่อละสอบสองสอบ เทื่อละสอบ
ล้อมันบ่มีฮอดล้อ ล้อข่อยประกอบข่อยเอาออก เหล็กอันนั้นมันจักอยู่ไสยังบ่ได้
เหล็กหยัง
เหล็กอันสอดอันนั้นแหละ ขัดล้อมันนั่นแหละ จักอยู่ไสยังบ่เห็นอยู่เลย สิได้แก้ฝุ่นแล้วนี่ ไปเด้อ แก้ค่อยๆ ไป ไปบ่
บ่
อ้าว
ลงไปนอนถ่าอยู่เถียงนา
เออ แม่บ่เมือดอก ไปเอากระแจไว้โลด คันย่านแม่ติงเมือก็ได้
อย่าถิ่มมาใส่แม่ติ
เอากระแจไว้โลด
ถือกระแจโลดอันนั้นน่ะ
ไหม ถือไว้ เออ ถือไว้แล้ว <laughs> สิถือสองกระแจโลดแหละ
แต่มันอยากเมือ
สาม
สามพู้น เถอะ ให้เพิ่นเมือ ให้เพิ่นย่างเมือหรือบ่ไร ฮะ
นี่ก็บ่อึดคนมาลัดเอาแล้ว คันเต็งอยากเมือ
นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ
บ๊ายบายนะลูก
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี